ให้ความหรูหราเหมือนรถในยุคเดิมมากนะครับ ตูดจะเตี้ยมากๆสุดๆนะครับ แต่มันไม่ติดนะ ฝาท้ายนะครับก็จะเป็นห้องโล่งแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะไว้แบตนะครับ ตัวนี้เป็นยางอะไหล่นะ เดิมๆจะมีหมดตรงนี้นะครับ ถังน้ำมันจะอยู่ตรงนี้นะ ภายในจากัวนะครับ คลาสสิกมากๆนะครับ หนังเดิมๆพวงมาลัยคลาสสิกสุดๆ แผงประตูนะครับ ทุกอย่างสภาพยังสวยอยู่เลยนะครับ เป็นลายไม้นะ ไฮโซมาก 5 ก้านนะครับ จากัวหนูโลโก้จากัวคลาสสิกสุดๆนะครับ ไมล์แสนกว่านะครับ อันนี้เรือนไมล์ดูคลาสสิกมากๆนะครับ อุปกรณ์นะครับ คุณดูนะ ปุ่มสวิตช์นะ อันนี้เป็นไฟฉุกเฉินนะ นี่เป็นไฟนะครับ เปิดปิดไฟตรงนี้นะครับ คลาสสิกมากๆ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวบอก speed นะครับ แล้วบอกค่าต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นตัวแรกๆในปี 90 ที่มี Instrument Cluster แบบนี้นะครับ อุปกรณ์ภายในนะครับ สวยงามนะครับ เดิมๆ ยังใช้งานได้ปกติหมดนะครับ ตัวนี้นะครับ แอร์ใช้งานได้